วาโทโนอะมะมะวาวา
สวัสดีครับผมมาริโอเมาเลอร์ครับ
สวัสดีครับผมเป้อารักษ์ครับผม
วันนี้เราจะมาดูครับว่าซีนไหนในจักรวาลขุนพันธ์ที่โดนใจที่สุด
เราจะมีสิบอันดับนะฮะซีนไหนอันดับที่เท่าไหร่
ได้ครับเสือใบเริ่มครับอันดับที่หนึ่งครับ
โอ้ยซีนนี้โอ้ยซีนอาคมอันแรกเลย
อันนี้คือขุนพันธ์สองฮะ
ภาคหนึ่งเปล่า
อ๋อครับผมมั่วขุนพันธ์หนึ่งครับอันนี้ขุนพันธ์หนึ่ง
<laughs> ผมจำซีนนี้ได้ขึ้นใจเพราะว่ามันตุ้มตามมาก
พี่เล่นนะผมไม่ได้เล่นเนี่ย
อันนี้ภาคหนึ่งไม่ได้เล่นเหมือนกัน
อ้าว
เล่นตอนจบเล่นตอนจบคุณให้เบอร์อะไร
ผมให้ไกลๆก่อนแล้วกันให้เป็นอันดับเจ็ด
อ่ะ หุยผมให้สามเลยเอ้ยไม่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 ห้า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 โอ้โหซีนนี้โคตรเจ๋ง คือแบบ เสกคาถาเหมือนจะไม่รอดแล้วอะบุกไปคนอยู่ไปคนเดียวแล้วอะ ลูกน้องตายหมดแล้วอะยิงไม่ออกปืนกระบอกแตกอะ
อืม
อันนี้ผมให้เบอร์สามเลย
ผมให้เบอร์หก
เอาแล้วโอ้มาตรฐานสูงแล้ว
มีพีคกว่านี้แน่ในความรู้สึก
อ้าว
เฮ้ย นี่เสือใบนี่
อันนี้สู้สู้กระสุนคนด้วยดาบ โอ้โหดูดิ กันกระสุนคดได้ด้วย
อันนี้ผมให้อันดับห้าเลย
เอาขึ้นไปสูงเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้ตอนที่ผมถ่ายนะผมให้เบอร์เบอร์หก
เฮ้ยนี่ขุนพันสาม
เออคุณภาษาอันนี้มัน นี่สายกระสุนกันสู้กันระหว่างฉากดวลกัน
ผมให้อันดับสี่เพราะผมไม่เหลืออันดับอื่นละ
ถือว่า ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะถือว่าเยอะผมขออนุญาตเด้งกลับไปที่เจ็ดแล้วกันอุ้ยโอ้โหที่ฉากคุยกัน
อันทวีอลู
อันนี้ อันนี้เรียกว่าเป็นตำนานของหนังเรื่องขุนพันธ์เลยนะ
ซีนจำอ่ะซีนแบบอยู่ในในหัว
เออ คือแล้วเราเขาไม่ให้เราดูทั้งหมดด้วยนะ ในในในสิบอันดับเนี่ยเลือกยากละอันนี้มันต้องต้นต้นอันนี้มันต้องต้นต้นมึงกับกูมันต่างกันแค่เสื้อผ้า
ให้อันดับสามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วอาแอนนามาทำไม
ไม่รู้จะไปยังไงไปแบบนี้
พี่แอนนาก็มาเอ่อผมให้อันดับสอง เฮ้ยอันนี้ก็มัน เฮ้ยแว่นแตกแสบตาเลย
คืออันนี้เจ๋งแต่ผมให้อันดับแปด
เป็นเป็นเรื่องคาถาอย่างเดียวอะมันยังไม่ได้บู๊กันแบบตุ้มตามมากนะผมก็ผมให้อันดับผมให้สุดท้ายเลยอ่ะ
สิบเลยเหรอเฮ้ยอันนี้คุ้นๆโอ้โหนี่มันวิชาลิงลม
ได้ได้เฮ้ย อันนี้อลังการมาก อันนี้คุณหรือเปล่าแน่นอน
มาเหสวนแน่นอนถ้าจะฉีกขาเบอร์นี้ โอ้โห
โคตรโหดอ่ะอันเนี้ยผมดูแล้วแบบเหนื่อยเหนื่อยเป็นบ้าเลย
ผมขอสลับอันดับได้ไหม
ลำบากละจะเอาอะไรออกอ่ะ
โอ้โหผมจะไปเกินอันฮาวิยาลูได้ยังไงล่ะเนี่ยผมไปอันดับเก้า เพราะเป็นตัวเอง
เออมันก็พูดยากเลย
แค่เป็นตัวเอง
ต่อไปเขาจะขึ้นรถไฟกันแล้วอ่ะมันมีอันหนึ่งของภาคหนึ่งที่แบบผมตื่นเต้นอ่ะพี่จ่อยตีนพังอ่ะฉากนั้นอ่ะผมอยากให้มากเลย
อืม จะมีอยู่ในนี้หรือเปล่าพี่คิดเองหรือเปล่า
โอ้ต้อง ไม่รู้แหละเหลือเหลือที่แปดแล้วอ่ะขอโทษมันไม่มีที่ตอนลิงกูอยากให้ประมาณที่สี่ที่ห้าเลยนะแต่ว่ามันไม่มีที่ว่ะ
มีที่สี่พี่มีอยู่
งอนป่ะ
ไม่งอนหรอก
อ่าไปแปดก่อน
ไปไปต่อเฮ้ยอะไรอันนี้อันนี้
ขี่ม้าทะลุเข้าไปรถไฟ
โอ้โหอันนี้คือเบอร์หนึ่ง
กูจะบ้าตาย
อันนี้คือพีคที่สุดของพีค อันนี้คือตั้งแต่เด็กเลยเห็นเห็นซีนนี้แล้วก็เขาถ่ายกันยังไงเนาะ
คือมันเป็นเรื่องราวของจินตนาการที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆอ่ะคือคือเพี้ยนอ่ะ
ก็คือพี่โขม
มันมีอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดในคลิปนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยการที่ขุนพันธ์เนี่ยซ่อนตัวอยู่ในม้าเนี่ย
ครับ
แล้วคลอดออกมาเป็นขุนพันธ์เนี่ยเกิดก่อนเลเวนแนนนะ
รอ
เออเขาถ่ายก่อนเลเวนแนนแต่เลเวนแนนน่ะไม่ดันออกก่อน แล้วก็เลยกลายเป็นเขาไปก๊อปเลยแต่ตอนที่เขาถ่ายเนี่ยผมเป็นพยานได้เพราะว่าผมได้ดูในตัว ตัวหนังสั้นของเขาละแปดนาทีของเขาเนี่ยมีอันนี้อยู่แล้วตอนนั้นเรเวนแนนยังไม่ออกแสดง
เราต้องโทรคุยกับลีโอไหมครับ
ลีโอบอก you you I copy you
โอเค
ไม่ใช่ ชาคีม้าเหรอ
ชาคีม้าอ๋อ
ตายแล้วผมคงต้องให้อันดับหนึ่งแล้ว
ผมให้อันดับสองเฮ้ย พันสาม
เฮ้ย ฉากรวมรวมตัว
โอ้โหอันนี้คือ
fan service ปลุกผีขึ้นมา ตอนนี้อยู่ในโรงนี่คนคนตบมือนะ อยู่ในโรงนี่คนตบมือนะ
เบอร์หนึ่ง
เอ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งนะ
ผมให้เบอร์หนึ่งเพราะว่ามันรวมแบบตัวพีคทุกคนอ่ะพี่เป้ต้องเบอร์หนึ่งแล้ว
ผมดันอยู่ตอนที่ถ่ายไงแล้วมันร้อนชิบหายเลย
ก็ผู้จัดการซื้อแอร์เลยอ่ะ
ซื้อแอร์ซื้อแอร์ให้มาตั้งเป็นส่วนตัวเลยใช่ป่ะ
ใช่
ผมอาจจะต้องให้ผมเหลือแค่สี่กับเก้าไงผมจะต้องให้เบอร์สี่ครับอุ้ยเจอจระเข้โอ้โหไม่ได้เลยไอฉากนี้ก็ความเพ้อเจ้อขั้นสุดยอดนะครับ ฉากนี้มัน ตายทีละคนใครไปกับขุนพันธ์นะถ้าถ้าผมมีลูกหลานเป็นตำรวจนะจะบอกว่าอย่าไปกับท่านขุน ไปแล้วมึงตาย
เพราะ
<laughs> รอดอยู่คนเดียว
ก็ต้องเบอร์สิบครับ
<laughs> ผมก็ต้องเบอร์เก้าครับ
อันนี้คือแค่บางส่วนนะครับของจักรวาลขุนพันธ์เดี๋ยวเราไปรอดูครับว่าเสือเนี่ยเขาจะอลังการขนาดไหนพี่เป้
คือฉากที่เราเล่นกันสองคนเนี่ยมันจะขึ้นอันดับหนึ่งเลยแหละ
ใช่
โม้ก่อน
มันคือมันที่สุดของการบู๊แล้วอะ ภาคหน้าเราจะมีไดโนเสาร์หรือเปล่า